สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แดดตะเช้าเลยพี่น้อง <laughs> อ่าว่าฝนคือสิอวยเนาะพี่น้องเนาะฝ่าอวยฝนอวยแล้วพี่น้องกำลังสิย่างเข้าสู่หน้าหนาวต้นฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องช่วงนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าฝนช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยพี่น้องเนาะ เป็นไข้ได้ยังไงผู้ใดตากฝนช่วงนี้เนาะก็ระมัดระวังเอาพี่น้องรักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนชมงัวไปไล่โตกับฝากในเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์บ้านสว่างแชร์เนี่ยบ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลตรงใดก็ ทักทายมาเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายมาให้กำลังใจบ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่พี่น้อง อ่ะไปย่างไปไล่โตมา มาเบิ่งงัวแม่สาวหน่อยตัวนี้งามๆพี่น้องขออนุญาตเพิ่นเพิ่นมาจาก อ่าอาจสามารถเด้อพี่น้องอาจสามารถร้อยเอ็ดได้มามีแต่งัวงามพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวหน่อย สายพันธุ์สายเลือดสูงขึ้นมาสายพัฒนาแล้วพี่น้องเบื้องน้ำไตเพิ่นแข้งขาตนโตหางเพิ่นสีสันดี สีสันดีครับ งามหน้าตาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง ยืนจิกดีดีพี่น้องเล็บนางฟ้าเพิ่นเอิ้นเล็บงามหน้าสวยสองแม่สาวแม่สาวนี่เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
แม่นี่บอกครับเปิดสิบเก้าครับผม
ห่วยพี่น้องบ่ถึงสองหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันนี่พี่น้องตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันแม่สาวน้อยเบิ่งไหมพี่น้อง ท้ายสูงได้อยู่ร้อยเกือบร้อยยี่สิบพี่น้องท้ายเพิ่น งามอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเต็มบันไดเท่านั้นงามต้นโตดีสายเลือดสูงแล้วพี่น้องพัฒนามาแล้วสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนมสีเต้าชัดเจนหางแข้งขาดีเบิด อ้าวแม่ใหญ่ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ
แม่ใหญ่เศร้าหกครับผม
เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกใหญ่ขึ้นมาสองหมื่นหกใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ใหญ่ยาวอาลาดน้ำไตดีชิบหูเต็มมีกันเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตท้ายสูงร้อยสามสิบได้ เครื่องดำที่พี่น้องหางยาวเล็บดีพี่น้องตัวนี้เบิ่งเครื่องดำหางเบิ่งพี่น้องเออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องแต่ว่าท่านเต็มบันไดเท่านั้นขาดความเต็มเครื่องดำที่พี่น้องอ่ะยี่สิบหกคนเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นหกพันเพิ่นเปิดไว้ เบิ่งพี่น้องงาม อ่ะบ้านสว่างงัวงามผ้ารอเบิ่งรอบโตเลยพี่น้องยี่สิบหกกับสิบเก้าเนาะอ่ะฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ต่อรองต่อรองได้
ห้อย ต่อรองได้ถูกโตเพิ่นมาจากอาจสามารถร้อยเอ็ด
ส่งได้
ส่งได้ถ้าบ่ต่อหลายเพิ่นว่าเนาะถ้าได้ราคากันก็ส่งฟรีเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะ อย่างต่อมาทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงัวอาจสามารถงามงามพี่น้องพอมีเพิ่นได้มาจังใดห้อยมี สวัสดีครับขออนุญาตั
คร บสมหวังวัวงาม
ห้อย ห้อยมีอาจสามารถป้าดโธ่
หกหมื่นสองพันครับอาจารย์
เพิ่นเอาสร้างเข้าสนาม <laughs> ใหญ่อีหลีพี่น้องสูงร้อยหกสิบได้ท้ายเพิ่นพี่น้องปาดเบิ่งน้ำไตแข้งขามาโพดเถอะเพิ่นเอายังเห็ดมาคือใหญ่ถึงงัวตัวนี้
อันนี้โตใหญ่ดีครับเลย
<laughs> เบิ่งหน้าตาน้องแม่ใหญ่เอาลูกพยายามหลอด
นั่นลูกครับ
มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องบาดนี้ปาดสี แดงแมงจีนูนเพิ่นเอิ้นสีแดงจักสีจักสีแดงจังได้อีกแดงซ้ำนี่เบิดล่ะ แดงต่อไปบ่ได้เด้มันซ้ำตอนนี้บาดนี้คันแดงต่อไปนี่แม่เพิ่นพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องดูยลูกสาวพ่อใดเหรอ
เส้นตัวอยู่บ้านไหมครับ
ปาดโธ่
อยู่บ้าน
ขนาดงัวพ่อบ้านๆพี่น้อง อันนี้แม่เพิ่นจ่ายลูกสุดยอดถ้าใส่พ่อดังพ่อหลอดเขาจักสิวางใดเนาะ
ครับเลยเดี๋ยว
อุ้ยสุดยอดหกสิบสอง
ครับ
หกสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
หกหมื่นสองพัน
ต่อรองได้แต่ว่าแม่นี่สุดยอดแล้วพี่น้องใหญ่งามหูหูเชื่องเชื่องลูกสาว
ครับ
อุ้ยพี่น้องสองตัวหกสิบสองแต่ว่าอนาคตสุดยอดเลยแม่ลูกคู่นี่พี่น้องแม่มันใหญ่
ครับ
ห้อยมีเพิ่นใดมาฝากพี่ต่อน้องเอาฝากเบอร์โทรห้อยมี
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับอาจารย์
หนึ่งสี่
ครับ
ห้อยมีอาจสามารถร้อยเอ็ดได้แม่ลูกโคมใหญ่ๆงามมาฝากพี่ตอนน้องหกสิบสองต่อรองได้เพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆมานครับผม
ต่อรองได้ ส่งก็ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ส่งได้เพิ่นว่าถ้าต่อบ่ต่อหลายเนาะ บ่ต่อหลายส่งได้เอ้าเบิ่งบรรยากาศทางพี่ สวัสดีลูกขออนุญาต เอานี่ว่ะว่าหน้าน้ำกัน <laughs> ห้อยมีเท่าไหร่นี่ห้อยมี หมื่นสอง
ตัวนั้นหมื่นแปด
โอ้นี่หมื่นแปดหมื่นแปดพี่น้องงัวบ่ถึงสองหมื่นแม่สาวหน่อยสายเลือดสูงนี่พี่น้องเพิ่นพัฒนามาแล้วเขาธรรมชาติ
เศร้าสามตัวนะ
อันตัวใหญ่เท่าสามโอ้อันนี้หมื่นแปด โอ้ยพี่น้อง ข้อต่อรอง เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยสายพัฒนามาแล้วเด้พี่น้องแต่วันบ่ทันใหญ่พี่น้องสิบแปดเพิ่นเปิดไว้เบิ่งต้นโตเพิ่นลูกพ่อดังเพิ่นว่านี่เบิ่งเอาพี่น้องของหอยมีสิบแปดตัวนี้ยี่สิบสามเครื่องงามต้นโตดีท้ายสูงร้อยยี่สิบพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องอุ้ย ยี่สิบสามกับหมื่นแปด เบอร์โทรกับหอยมี ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยมีอาจสามารถได้พี่น้อง แม่สาวสองคู่นี่งามแน่น้อยๆคือเก่งแท้ <laughs> น้อยๆสู่เขาอ๋อทบทวนเบอร์โทรหอยมีอีกเทื่อนึง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามแม่
หนึ่งสี่ครับอาจารย์
เออหนึ่งหนึ่งยังก่อน
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่อีกเทื่อนึงหกสิบสองแม่ลูก
แม่
แม่สาวนี่ยี่สิบสามแม่สาวหน่อยสิบแปดเพิ่นเปิดไว้โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับผม
อันนี้บ่แม่นบ่นี่ โอ้นี่บ่แม่นเนาะ อันนี้ก็งามพี่น้องเบิ่งทางเพิ่นทางพี่โอ้อีหลาอีหลาอีหลาส้นกันใส่
ครับก็สำหรับขาลงเด้อครับเด้อก็คอยขยับค่อยๆตูดเอาเด้อครับเด้ออย่าหากันเด้อ
เบิ่งแม่สีสนิม สวัสดีครับขออนุญาต
รถห้างว่ามวนมาไหนได้ครับ
สีสนิม เปิดเท่าไหร่ลูกซ้ำนี่
มันเสียเวลา
ฮะ
ก็คอยเบิ่งคอยจากันเอาครับ
ห้าเดือนแล้วทอง
แต่ว่าก็อย่าเฮ็ดทาใหญ่ครับคันลงแล้วก็ถ้าผู้เอิ้นให้ขยับกระติงแหน่จักหน่อยครับ
ใส่พอได้ไหม
มันจังสิบ่
โอ้ เพิ่นมีใบมีหลอดพี่น้องเพิ่นมีเอกสารโอ้โทษโทษครับ
ช็อกโกแลตย่าง
โอ้เจ้าช็อกโกแลตพี่น้องนี่เอกสารเพิ่นเพิ่นใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้แม่สีสนิมแต่ว่าใส่พอสีแดงไว้
และก็ถ้าสำหรับผู้ที่ขายเรียบร้อยแล้ว
โบดเต็มพิกัดพี่น้อง
ก็รบกวนมาเฮ็ดใบเด้อครับเด้อรบเฮ็ดใบซื้อขายให้แน่
แม่โบด ห้าเดือนแล้วพี่น้องเพิ่นท้องห้าเดือนแล้วเด้นี่
สถานที่เฮ็ดไว้เฮาก็อยู่ของบริการเท่านี้ล่ะทั้งบอกครับ
อ้าวใส่มาห้าเดือนแล้วพี่น้อง อ่ะ
ตรงต้นข้อข้างในล่ะครับ
ท้องหาเดือนแล้วโบเต็มพิกัดพี่น้องเบิงแข้งขา
นี่สองหม่องครับคนไหนเคยมาแล้วก็
ต้นโต
น่าจะทราบอยู่นะครับเนาะ
หน้าตา เปิดเท่าไหร่ก่อน
ตัวละยี่สิบเท่าเดิมนะครับเรื่องมูลค่าห้าบาทซ้ำก็
สองสอง เปิดไว้ สองหมื่นสองพันบาทพี่น้องอุ้ยพี่น้อง
ไหนเนี่ยครับ พอได้ค่า
ท้องแล้วได้นี่พี่น้องราคาท้อง
น้ำประปาน้ำประปาเพราะไหลเมื่อนี่
อ้าวฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าแปด หกสอง เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่สามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ รับประกันท้องพร้อมเพิ่นว่าโอเคเลยขอบคุณหลายๆมันมานครับผม อุ้ยพี่น้องแม่นี่ก็สุดยอด สวัสดีครับขออนุญาต อุ้ยแม่พันธุ์สายเลือดสูง ลูกสายใดเหรอ พริกแดงปาดสีแดงพี่น้อง มันแดงอีหยังเขาเอิ่นแดงแมงกีนู่นแดงจึงคืงแดงอีหลีแดงซ้ำๆพี่น้องปาดโธ่ บ่เสียซื้อพอเพิ่นว่าท้ายสูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องโอ้ยเบิ่งน้ำไต น้ำไตนมสีเต้าดีพี่น้อง นี่เขาเอิ่นว่างัวสายพัฒนาพี่น้อง เบิ่งไก่บ่ได้ได้เดี๋ยวต้องถอยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตถอยมาจักหน่อยมันโตใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเบ้ยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เวลาหาสิบสาม
ห้าสิบสามนี่พี่น้อง โอ้นี่แม่หนึ่ง ห้าสิบสามนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ห้าสิบห้าเป้ยแม่นี่แห้งคัก แม่นี่ต้นโตลูกผู้ใดขึ้นแม่นี่
สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง เอ็ม เอ็น คือแบรนด์เพิ่นพี่น้องเบน เอ็ม เอ็ม เอฟ หนึ่ง พี่น้องเบอร์สามสิบเก้านั่น เอฟ หนึ่ง พี่น้องอยู่ขาเพิ่นเพิ่นพึ่ง อ่า ตีเบอร์มาเนาะเพิ่นพึ่งตีเบอร์มาพี่น้องหัวตาบทันเศร้าปานใด เอ็ม เอ็น คือข่ายเพิ่นเบอร์สามสิบเก้าตัวที่สามสิบเก้า เอฟ หนึ่ง หน้าตาดี เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้อง เริ่มตัวละตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ห้ายังไง
ตัวนี้หาหาสิบสาม
ห้าสิบสามตัวนั้นห้าสิบห้าบ่ห้าสิบห้าโอ้ต้นโตพี่น้อง
ร่องไหนสูงเนี่ย
เนื้อหนัง ต้นโตดีดีพี่น้องบุ้ยหางเพิ่นเครื่องเพิ่น ห้าสิบห้าพี่น้องงามดี เค เอฟ สามหนึ่ง สุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นเพิ่นมาจากไสเหรอ
จากคนไส้ครับ
โพนทรายร้อยเอ็ดเนาะอ้าวฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
จากคนไส้
จากโพนทรายเหี่ยวแล้วมานกะคักมันงามพี่น้องห้าสิบห้าต่อรองได้ตัวนี้ห้าสิบสาม
ต่อรองแม่นี่
อุ้ยทายเบิ่งคักๆพี่น้อง
ต้องสองเดือนกว่า
เฮ้ยท้องแล้วใส่พอได้ไหว
ได้แบบยังกับวิธีการ
เจ้าอเมริกัน โอ้ เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้าอย่างนั้นเนาะโอ้ย เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า เจ้าอเมริกันพ่อดัง ลูกสาวพริกแดงใส่เจ้าอเมริกันไว้พี่น้องอุ้ย ห้าสิบสามราคาท้องสองเดือนพี่น้อง ต่อรองได้อีก โอ้ตัวนี้ห้าสิบห้าแต่ว่าต้นโตสีสันบุ้ยพี่น้อง ปาดปาดปาดโทห้าสิบห้าเลี่ยมโตจัดมากเลยย่าวอาลาน สวยสุดยอดดาวเด่นในมือนี่แหละพี่น้องแม่นี่โอ้ยสุดยอดดีๆพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม มันหมานเด้อ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผม มาเบิ่งหอยออบ สวัสดีครับห้อยออฟ มาเบิง งัวห้อยออฟบาทนี่เบ้ยสีสันพี่น้องงามงามงัวคุณภาพพี่น้อง สายพัฒนาต้นโตเพิ่น หนังย่นย่นหน้าหนาย่นย่นพี่น้อง น้ำไตงามแข้งขาดีเบิดพี่น้องรับประกันเบิดทุกอย่างดีเบิดทุกอย่าง หน้าตาเพิ่นลูกพ่อใดเฮ้อ ฮิวโก้เนาะฮูโก้เจ้าฮิวโก้เบิ่งว่าเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องท้องถ่ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้อุ้ยเครื่องดำเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องหางใหญ่เครื่องดำต้นโตดีหางยาวพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ยงามของเพิ่นพี่น้องอ่ะ ห้อยเอาเปิดเท่าไหร่ สี่สิบสี่ สี่หมื่นสี่พันนี่พี่น้องและค่างัวพันนี่พี่น้องนี่แม่พันสายพัฒนานี่พี่น้องนี่ สี่สิบสี่มันเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นนะเอาฝากเบอร์โทรให้ออก ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์หอยออบอาจสามารถรอยเอ็ดได้มาสี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ ในราคาแม่พันแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องสนใจก็โทรลองคันบ่ต่อหลายก็ส่งฮอดคอกเพิ่นเพิ่นว่าเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆมาครับผม สี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้อ่ะย่างต่อพี่น้อง โอ้ยงัวหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว
เรียบร้อยมาแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อย
เลียดลอยจักบาทละเลียดลอยตัวนี้ เศร้าหกเพิ่นว่าไทย โอ้ยงัวกระโดนเลือดลอยซ้ายเลือดลอยเศร้าหกเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้อง ต่อได้อีกคนว่า <laughs> เอ้าสวนกันสวนกันจราจรติดขัดพี่น้องเอาขออนุญาตมาทางพี่ อ่ะขออนุญาตมาทางพี่ อึบอึบอุ้ยมาเบิง อ่ะพี่น้อง ลีกออกมามาเบิงสร้างหน่อยอีกตัวหนึ่งปื้ยพี่น้อง เพิ่นสิขายเป็นสายเดียวแต่ว่ามันใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ แข้งขาตนโต อุ้ยไทยใหญ่พี่น้องงัวไทยใหญ่สูงร้อยหกสิบกว่า ประมาณร้อยหกสิบได้เบิ่งบางใหญ่สิไปขออนุญาตเพิ่น <laughs> ว้ายมันคือดื้อตัวนี้ ไปไปลูกอีหละไปไปมันดื้อมันดื้อมันหนีแม่มัน สวัสดีลูกขออนุญาตครับ อุ้ยแม่พันธุ์ท้องบ่ฮึ บ่อนท้องเนาะ มันคือใหญ่โพดใหญ่เหลือจ้ะพี่น้องงัวใหญ่สร้างน้อยพี่น้อง ต้นโตเนื้อหนังแข้งขา ดีเบิดสูงร้อยหกสิบได้ผมว่าอุ้ยพี่น้อง เบิ่งหน้าตาต้นโตใหญ่อีหลี เพิ่นเลี้ยงจังได๋คือมาใหญ่เด้ <laughs> อุ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ปาดงัวใหญ่พี่น้อง
ครับณตอนนี้ก็ยังบ่สายหรอกครับแต่ว่าแดดจ้า
ได้ยกกล้องใส่ได้พี่น้องนี่ ได้ยกกล้องใส่
คอยขยับขยื่นเข้ามานะครับเด้อผู้อยู่ข้างนอกก็ได้
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ข้างในก็มีน้ำใจให้เพื่อนเราฟังจังหน่อย
สี่สิบห้า สี่สิบห้าดิพี่น้องโตบักใหญ่นี่ป้าโทพี่น้อง
ซอยๆกันครับมื้อนี้
สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เบิ่งเอาน้ำไตแข้งขา
ปลายฝนต้นหนาวปลายฤดูแล้วครับ
หางยาวพี่น้องพูดอ่ะ
ไตรมาสสุดท้ายของปีหกหก
เครื่องดำ บักใหญ่เลยพี่น้อง
เดือนเริ่มต้นแห่งปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อุ้ย สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ อุ้ยราคานี่พ่อต่อรอง สี่เท่าไหร่ก็ลูก
กาขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกค้าผู้ที่จะออกจากตลาดนะครับเด้อณเวลานี้
สี่หมื่นห้าพันพี่น้องเพิ่นมาจากไสเหรอ ร้อยเอ็ด อ้าวฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ก็ใกล้เวลาที่
ศูนย์เก้าเจ็ด
กลุ่ม
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
คนทำงานเนี่ยเขาเจ้ากำลังเดินทางนะครับ
ศูนย์หกศูนย์สี่เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดแม่บักใหญ่สี่สิบห้าพี่น้อง
กำลังใส่เส้นทางอยู่กับขอความร่วมมือแน่ว่าถ้าจะออก
อ้าวขอบคุณหลายๆมัน
ขอความกรุณาว่าให้ทยอยออกอย่าออกพร้อมกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การจราจรมันติดขัดหรือบ่ได้รับความสะดวกครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นให้พี่น้องงามใหญ่ ใหญ่อีหลีของเพิ่นพี่น้องผู้ใดโตบักใหญ่พี่น้อง งามอีหลีพี่น้องอ่ะ
เพราะว่าตลาดของเขามันตั้งอยู่ตรงหัวกอพอดีเพราะว่าบางท่าน
งามต่อ
จะออกมาแล้วก็ตัดหัวมันก็เฮ็ดให้รถมันติดครับ
รถมาพี่น้อง
บางคนก็ได้
โอ้ยพี่น้อง ผู้ใด
ก็ต้องไปอบรม
รถกำลังเข้าพี่น้อง
การ ปฏิบัติตามกฎจราจรไหมนะครับแบบนี้มันบ่สะดวก ถ้าออกแล้วก็ตัดได้นะครับขอความกรุณาครับยามาไกลมันจะได้ผู้ได้รับความเดือดร้อนครับ จังไรก็ขอความร่วมมือกับทุกคน
ง่วงกำลังเข่ารอพี่น้องรอรอรอง่วงกำลังเข่า ไปไปอุ้ยง่วงกำลังเข่าพี่น้อง ไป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  <laughs> ง่วงหลายพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศง่วงหลายหลายพี่น้อง ง่วงหลายบ้านสมหวังง่วงงามสิพาพี่พาน้องชมเห็นได้หลายที่สุดแล้วมื้อนี้พี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้สิได้หลายส่ำใดเนาะเอาทารถเพิ่นได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ รถเพิ่นเข้าต่อกันสี่คันมีแต่คันใหญ่ๆห้าคัน พุ่นน่ะกำลังเข้ามาพี่น้องงัว โอ้ยพี่น้องอ่ะ จักสิลัดไปยังไงจราจรก็ติดขัดพี่น้อง โอ้ยเบิ่งบรรยากาศ สุดยอดสุดยอด อ่ะขั้นบักใหญ่มาอีกแล้วพี่น้องอ่ะ อ่ะ ไปสายหูจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะสายหูกระทบตามพี่แม่สาวหน่อยตัวนี้ก็งามงามพี่น้อง
คือว่าล่ะก็สาวนักเรียนเนาะ
โอ้โทษโทษครับโทษ
สาวนักเรียนกับสาวแม่ห้างมัน
สาวนักเรียนกับแม่ห่างมันบ่คือกันเด้อ
นักเรียนแม่ห้างได้หลายกว่านักเรียนนี่
ราคาแม่ห่างมันแพงกว่านักเรียน
เออแต่งแสนไปได้แม่ห้างกันเนี่ย
แม่นงัวหรือเป็นคน <laughs> เว้าคนบ่
บ่บ่คนบ่คน
เพิ่นกำลังเว้าพื้นคนบ่แม่นงัวเด้พี่น้อง
เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
<laughs> โอ้เปรียบเทียบ
สาวกับงัวเฒ่านี่นะแม่ห่างกับ้แม่สาวน้อยนี่
โอ โอ้อ้าวเพิ่นเปรียบเทียบให้ฟัง
ที่แรกก็เว้าเรื่องงัวล่ะ
โอ้ก็เลยใส่คน
ก็เลยมาใส่คนนำ
แม่ลูกกันอยู่บ่นี่
แม่นครับแม่น
อุ้ยแม่ลูกกันลูกผู้ลูกมาคือโพดแต่ลูกใหญ่เนาะเพิ่นขายใส่กันบ่
ขายใส่กันก็ได้ขายคนละโตก็ได้
แยกก็ได้ โอ้แยกแม่ก็ได้เอาแตาลูกไปก็ได้แต่ว่าลูกตนโตดีดีเนาะลูกแข้งขาดีเนื้อหนังดีดี
ตัวแม่ให้งามแม่
เนาะต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าแห้งงามแห้งเพิ่นว่าอันนี้ย้อนแสงจังหน่อยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยย้อนแสง อัน
ย้อนแสงมาพี่อีละ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิไปทางนี้เออมาเข้ากล้องเบิ่งเพิ่นว่านี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่จะโค้งคันลูกชายแม่จะโค้งแน่พี่น้องนี่แม่เพิ่นสีออกอ่าเม็ดข้าวเปลือกเหนียวเบิ่งน้ำไตแม่เพิ่นนมสีเต่าหางดีพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นอยากโค้งแน่ล่ะพี่น้องสูงร้อยห้าสิบห้าได้ความสูงเพิ่นเป็นเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องแดงจึงครึ่งตนโตดีดีเนื้อหนังดีดีพี่น้องลูกชายเพิ่น อุ้ยเบิ่งนี่แม่เพิ่นพี่น้องต่อไปลูกแม่แห่งสิงามเพิ่นว่าลูกชายแล้วลูกแม่ เพิ่นนั้นใส่ไว้ล่ะบ่ ท้องล่ะบ่
ยังครับยังยัง
เอาเอาไปใส่พอดังๆเอาเนาะ เอาไปเลือกเอาเลยเพิ่นว่าแต่ว่าลูกชายเพิ่นดีล่ะพี่น้อง แข้งขาดีตนโตดีดีลูกชายเพิ่นพี่น้อง โคมถ้าขายเป็นโคมเปิดเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าถ้าขายเป็นโคมสี่สิบเจ็ดลูกชายใหญ่เด้พี่น้อง บ่น้อยเด้เกือบทอแม่ได้ลูกชายเพิ่นเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ ถ้าแยกถ้าแยกเนี่ยลูกชายเท่าใด
ลูกไส้กับคนละเครื่องกับเมีย
คนละเคิงเลยสี่สิบเจ็ดคนละเคิงกับยี่สิบเท่าใด ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามหาร้อย
ห้าร้อยยี่สิบสามห้าร้อย ลูกชายใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้ลูกชายเพิ่น
ลูกไส้หรือมักเมียก็เอา
แม่กับยี่สิบสามห้าร้อยถ้าแยกกัน ถ้าร่วมกันเป็นสี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าอ่ะมาจากไสครับ
ศิลาราช
ศิลาราชศรีสะเกษเนาะ
แมน
ราศีสไลด์เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
แปดสามแปดหก
แปดสามแปดหกแม่ลูกลูกผู้ลูกใหญ่ลูกงาม สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แยกแต่ลูกกับแม่แบ่งเครื่องกันหาเราโหลดยี่สิบสามห้าร้อยเพิ่นว่าเลือกเอาแต่ว่าคันเอาตำลูกไปนี่ก็ได้กำไรเอาตะแม่ไปไปใส่พอดังๆแห้งได้กำไรหลายเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผม
ครับผมครับผม
ศรีลาราชราศีสไลด์ศรีสะเกษเพิ่นได้มางามๆพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่เพิ่นสิอนุญาตบ่ อู้อู้อีหลาอีหลา หัวหัวขออนุญาตครับผม แม่ลูกกันอยู่บ่ครับนี่ โอ้เดี๋ยวตัวนี้แม่แยกลูกสายหูพี่น้อง สายหูบักใหญ่โค้งสร้างงัวโค้งสร้างเขาเอิ้นพี่น้อง เกือบร้อยหกสิบเนาะ ถึงถึงร้อยหกสิบถึงพี่น้องใหญ่ยาวสายหูเด้พี่น้องนี่คือสายหูแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นอยากได้สายหูหลายคนเพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องนี่แหละสายหูแม่พันธุ์โค้งสร้างดี แยกลูกมาเนาะ แยกลูกมาพี่น้องเอาไปใส่พอดังๆใส่บามันโค้งสร้างสีใหญ่ถ้าใส่สายหู หูเพิ่นดีใบเพิ่นงามแล้วแห้งคักเนาะโอเคเลยเพิ่นเปิดเท่าไหร่แม่นี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าไป
เอามาขายออกหลายตัว
พี่น้อง ราคางัวยี่สิบห้าพี่น้อง บ่แม่นแม่น้อยเด้พี่น้องนี่ ยี่สิบห้าว่าซ่านเพิ่นว่าพี่น้องปาดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบายสายหู อันนี้ทายย้อนแสงจังหน่อยเดี๋ยวผมสิไปทายทางนั้นเพิ่นมาจากไสฮึ พนมไพรร้อยเอ็ดใกล้ๆนี่พี่น้องอุ้ย เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นทางนั้นนำ ยี่สิบห้าเนาะเอาฝากเบอร์โทรกันก็ได้
เบอร์ใดอีกเนาะบานจำบ่ได้
โอ้เพิ่นจำบ่ได้บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังยี่สิบห้าได้ราคางัวสายหูพี่น้องเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องอุ้ยบักใหญ่งามๆพี่น้อง เดี๋ยวสิไปทายทางเพิ่นให้เพิ่นอยู่
หลายตัวเอามาขายออก
โอ้เอามาขายออกซื่อๆเพิ่นว่าแต่ว่างามของเพิ่นเด้พี่น้องเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทร อันนั้นก็แม่นอยู่บ่นั่น
บ่บ่
โอ้ตัวนั้นบ่แม่นสายหูเด้พี่น้องราคายี่สิบห้าบาทพี่น้องเอาเบิ่งเอาเสียดายตั้งแต่เพิ่นบ่มีเบอร์โทรให้พ่อแม่พี่น้อง เลือกซื้อเลือกหา สะดวกบ่เนาะครับขออนุญาตครับผมแม่ลูกได้นอนนี่เนาะตัวนี้แม่ลูกพี่น้องไทยใหญ่ ถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกเกือบร้อยหกสิบพุ่นแล้วใหญ่สีเสมอกันสีเม็ดกับเปลือกเหนียวเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง ลูกเท่าใด ลูกที่สามอุ้ยแม่พันธุ์เด้พี่น้องนี่แม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เด้พี่น้องคุณลูกไส้งามงามพี่น้อง เบิ่งลูกไส้เนื้อหนังเพิ่นพี่น้อง หนังหนาหนาหย่นย่นลูกไส้เพิ่นพี่น้องนี่ลูกไส้เพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้อง แม่บักใหญ่นี่ลูกไส้งาม ลูกไส้งามพี่น้อง แม่ขี่แล้วพี่น้องนี่เบิ่งลูกไส้เพิ่นพี่น้อง งามแม่ลูกลูกผู้ มาเบิ่งราคาเพิ่นสิเปิดเท่าใดแต่ว่าลูกไส้งามแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าใดเฮ้อนี่ สี่สิบสองพี่น้องสองโตสี่สิบสอง ลูกไส้งาม หนาหนาหย่นย่นตนโตดีดีลูกไส้เพิ่นพี่น้อง สี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้แม่ลูก ลูกผู้ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้พี่น้องเพิ่นมาจากไสเหรอ ศรีสะเกษเนาะ อ่ะ <laughs> อีหล่า เบอร์โทรฝากเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสาม เจ็ดสองเก้า สามแปดหกสองเพิ่นมาจากศรีสะเกษแม่ สามแปดสองสองโอเคครับ เพิ่นมาจากศรีสะเกษเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองสี่สิบสองแม่ลูกลูกผู้งามงามพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม มาแน่แล้วบ่ครับ โอ้บ่ มาเบิ่งบรรยากาศบุ้ยพี่น้องทางพี่แห้งหลาย รถกำลังเข้ามาก็มีพี่น้องงัวอิหยังกำลังเข้ามาก็มี อ่ะ พอพันธุ์ พอพันธุ์นี่สายใดเนาะพี่น้องบักใหญ่เพิ่นมาขายเป็นสายเนื้อแต่ว่าพอพันธุ์พี่น้องบักใหญ่เลยเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นบ่มี เพิ่นอุ้ยพี่น้องสายพอพันธุ์บักใหญ่อีหลีใหญ่งามแต่ว่าเจ้าของเพิ่นจักอยู่ไสพี่น้อง ของผู้ใดเนาะนี่ ของห้อยอยู่บ่ บ่ฮู้เนาะอุ้ยแต่ว่างามพี่น้อง จักของผู้ใดเพิ่นผูกไว้พอบักใหญ่ เสียดายเพิ่นบ่มีเจ้าของพี่น้องอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องชมอยู่พี่น้อง อยากเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ มันใหญ่มันยาวมันงามพุ้นอ่ะ สูงใหญ่ยาวเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายสบายแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องอ่ะ บ้านสว่างงัวงามสิพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายทำโอ้ยสายโซโลเลสวัสดีครับ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม แม่พันธุ์สายโซโลเลเนาะนี่เนาะสายโซโลเลแม่พันธุ์นี่พี่น้อง สายเลือดสูงของเพิ่นซาโลเลเพิ่นท้องอยู่บ่ฮึ โอ้เพิ่งผสมใส่สายเลคือกันบ่ใส่สายเลไว้คือกันหัวแต่ผสมต้นโตดีดีสายเลตัวนี้บ่ธรรมดาพี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะต้นโตดียาวอาลาดพี่น้องป้าดแม่พันธุ์โอ้เพิ่นนี่เพิ่นบ่สะดวกเพิ่นเอาไปแล้วบ่เป็นหยังพี่น้องสายเล อยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่เพิ่นเอาหนีก่อนบ่เป็นหยัง อ่ะเพิ่นเอาหนีก่อนนั่นโอ้เบิ่ง อ่ะย่างต่อเท่าที่เพิ่นสิสะดวกเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะ อ่ะ อุ้ยทางนี้สายเหนือมีตัวตัวใหญ่พี่น้องสายเหนือมีตัวตัวใหญ่ต้องระวังนี่พี่น้องสายเหนือนี่มันดื้อ <laughs> ดื้อ ไปหลาปะปะอ่ะ ขออนุญาตขออนุญาตเด้ออีหลาเด้อ อีหลาขออนุญาตเนี่ย <laughs> งัวมันหลายพี่น้องเอ้างัวหลายหลาย ต้องย่างหลีกหลีกลบพี่น้อง ย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องมาอีกทางหนึ่ง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับพอเน่าไผ่แล้วออก มา ไปได้มาตอบให้คนขับรถว่า
อ่ะ ย่างมาไกลพอสมควรพี่น้องมาเบิ่งง่วงงามเพิ่นเป็นสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้องนี่ สวัสดีครับขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะครับผม ครับเบิ่ง แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องตนโตตะนอกว่านตัวผู้พี่น้องตะนอกตั้งตรงขาหน้าขวัญอยู่หม่องนั่งทับพี่น้องเบิ่งขวัญงามหน้าตาดีเขาบ่ได้แต่ง คลิปหูดีน้ำไตถึงพี่น้อง นมสีเต้าชัดเจนเบิ่งแข้งขาดีพี่น้องแข้งขางาม ท้ายสูงร้อยสามสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้แม่สาวตัวนี้สามสิบสองนี่พี่น้องราคาสามสิบสองต่อรองได้เพิ่นว่า เบิ่งต้นโตเบิ่งสีสันเบิ่งเอาพี่น้องสีสันต้นโตดี นี่สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อีกแม่หนึงล่ะครับบัดนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อยแม่นี่พี่น้องแต่ว่าสีออกเป็นเม็ดข้าวเปลือกเหนียวเนี่ยเขาธรรมชาติโล้นธรรมชาติน้ำไตดีแต่ว่าบ่ทันเต็มได้พี่น้องตัวนี้แต่ว่าหมื่นแปดพันห้าสูงก็ได้ร้อยสามสิบได้ประมาณหมื่นแปดพันห้าร้อยอุ้ยแม่นี่พี่น้องพอต่อรอง เอาไปใส่อาหารเต็มขึ้นมาใหญ่ได้พี่น้องนี่แต่ว่าเขาธรรมชาติ ต้นโตดีหมื่นแปดพันห้าครับสามสามสองบ่นั่นสามสองเพิ่นมาจากไสครับ เครื่องในอุบลราชธานีอ้าวเพิ่นมาจากเครื่องในฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า สี่สองเจ็ดแปดเนาะเพิ่นมาจากเครื่องในอุบลราชธานีสามสิบสอง สิบแปด ห้าร้อย สองตัวผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาตัวนั้นพี่น้อง ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน อ่ะยามต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อุ้ยตัวนี้ก็งามพี่น้องเพิ่นสิสะดวกข้อมูลบ่น้อขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับผม แม่สาว สายเลือดสูงตนโตแข้งขางามพี่น้องเบิ่ง งัวงาม แม่สาวงามแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งหูเนาะอ้อแต่งเขาเนาะแต่งหูเพิ่นว่าบ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้แต่งธรรมชาติลางคนก็มักแนวนี้พี่น้องต้นโตดีเหลี่ยมโตจัดเบิ่งพี่น้องน้ำไต้ถึงสีบ่มีวันแป้ววันแมงเนาะอุ้ยเบิ่งตีแล้วพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดแม่พันธุ์สุดยอดแม่พันธุ์หนังหนาซาใหญ่ขาใหญ่แม่บอกได้เลยเครื่องดำหางยาวนมสีเต่าหน้าตาต้นโต สุดยอดสุดยอดพี่น้องแข้งขาดีดีเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่สาวพร้อม บ่ทันพร้อมผสมปานใดเนาะแต่ว่าต้นโตใหญ่เนาะ
ครับผม
ใหญ่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สบายเลยพี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
อ่าตะการครับ
ตะการพืชผล
ครับผม
บ้านนาคำเจริญพุ่นบ่นาคำเจริญงัวงามพี่น้องบ้านนี้มีแต่งัวงาม
ครับผม
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เบิ่งอุ้ยสุดยอดสุดยอด ฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดหนึ่งสองพี่น้องผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดงามอีหลีรับประกันความงามแข้งขาดีเบิดหาสิบหาเพิ่นเปิดไว้แม่พันธุ์สายเลือดสูง แม่บอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม มันหมานเด้อครับผม
ครับผม
อ่าอย่างต่อพี่น้อง เรื่องบรรยากาศการซื้อมาเบิ่งงัวบ้านเพิ่นสิสะดวกสวัสดีครับขออนุญาต ไทยเลือดลอยเนาะไทยเลือดลอยพี่น้องกำลังกินนมแม่หรือผู้ล่ะ
แม่
แม่ได้พี่น้องนี่ลูกสาวหน่อยแม่สีบักตาลสุก ดำมุมมุมเขาเอิ้นสีดำมุมไทยเลือดลอยที่พี่น้อง นี่แหละผู้ใดอยากได้แฟนคลับแฟนเพจคอมเมนต์มาอยากได้งัวไทยกี่ไทยเลือดลอยได้แหละพี่น้องมาเบิ่งเอา ลูกสาวได้นั่นกำลังกินนมอยู่แม่เพิ่นสีมุมมุมพี่น้องโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสองตัวที่พี่น้อง แม่เพิ่นดีพอดีท้องแล้วเพิ่นปล่อยไปเพิ่นว่า <laughs> งัวบ้านๆเฮานี่ออกลูกจังหูได้ว่ามันท้องพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นสองหมื่นสี่พันห้าร้อยที่พี่น้อง สองหมื่นสี่พันห้าร้อยที่พี่น้องโคมนี่ สองตัวที่พี่น้องลูกสาวนำนี่ลูกสาวเพิ่น นี่กำลังกินนมสองหมื่นสี่พันห้าร้อยอุ้ยพี่น้องราคางัวไทยบ้านเฮาเพิ่นมาจากไสครับ
นี่ละเจ้าเดียวกัน
อ๋อมาจากอ่าบันนาค่ำเบอร์โทรเดียวกันเพิ่นว่าโอ้นี่ไทยจีพี่น้อง ไทยเลือดร้อย เพิ่นว่า เลี้ยงง่ายบ่มีโรคมีภัยออกลูกก็ง่ายแพร่พื้นผู้สุดยอดเพิ่นว่ามาจากบรรณค่ำเจริญตะการพืชผลบุราชธานีเบอร์เก่าเบอร์เดิมกับแม่สาวงามๆนี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม อ่ะอย่างต่ออู้แม่สาวนี่ก็งามพี่น้องนี่ ของผู้ใดนอต้นโตดีๆเอาซ้ายนี่งามพี่น้องเอามานแล้วบ่ครับผม ได้ย่างเลาะขายล่ะโอ้เอาย่างต่อเนาะ รอต่อรอต่อเอาไว้ มันลอย <laughs> อีหล่าไปลอยส้นเพิ่น <laughs> ต้นโตดีดีตัวนี้มันลอยส้นเพิ่น <laughs> หยอกหรือส้นอีหลีเดี๋ยวนี้ <laughs> หยอกเขาหรือส้นอีหลีอ่ะสวัสดีครับขออนุญาตปิดคลิปบ้านสว่างง่วงงามขออนุญาตเด้อครับแม่สาวหน่อยงามๆง่วงงามคู่พี่น้องสาวทั้งสองเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสีสันตัวนี้สีเม็ดกับเปลือกเหนียวตัวว่าตัวนั้นแดงจึงครึงพี่น้องเปิดไล่อะไรจังไดครับ
อีนี่สองหมื่นเจ็ดค่ะ
สองเจ็ดตัวนั้นเลย
อีนี่สามหกค่ะ
สามหกสองเจ็ดกับสามหกห่างกันอยู่เก่า เก้าพัน อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งเอา มันเป็นอย่างไรใช่ต่างกันราคาผมสิบอกให้ฟังตัวนี้สีแดงสีดีโตใหญ่โตสูงโค้งสร้างดี เบิ่งพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกหน้าตาตนโต สามสิบเจ็ดเนาะสามสิบเจ็ดได้พี่น้องตัวนี้ น้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องเครื่องดำอ่าเบิ่งหางเพิ่นเครื่องดำ สามสิบเจ็ดแม่สาวตัวนี้พี่น้อง อีหล่า โชว์ความสวย แม่นั่น ยี่สิบแปด
สองเจ็ด
อ๋อสองเจ็ด สองเจ็ดกับสาม
กับสามเจ็ด
สามเจ็ดโอ้สองเจ็ดกับสามเจ็ดสองแม่สาวเพิ่นมาจากไส
ตะการค่ะ
ตะการบ้านนาค่ำเพิ่นบ่
บันน้ำค่ำ
โอ้บ้านน้ำค่ำเนาะบ้านน้ำค่ำ อัน
หก
อันนี้หมื่นหกแน่งัวเพิ่นตัวนี้ <laughs> โอ้ยงัวเพิ่นเองตัวนี้ อุ้ยต้นตัวเอาไทยคักๆให้เพิ่นสิบหกเด้อพี่น้องนั่น สิบหก มันมาจากบ้านน้ำค่ำตะการพืชผลบุราชธานีพี่น้องนี่ สิบหกเด้อพี่น้องเนื้อหนังดีดีเอ้าส้นละ <laughs> มันดื้อตัวนี้สิบหกคนเปิดไว้พี่น้องโอ้ราคางัวสิบหกเด้อพี่น้อง ถือกันเนาะเฮาเนาะจะให้จังไดเด้อเอ้าฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามอย่างก็
สามสี่
สามสี่ตัวนี้ยี่สิบแปดตัวนั้นสามสิบแปด ตัวนี้สิบ หกโอ้ยพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองเอาไปเบิดชุดเอาตัวนี้ไปเป็น แนวป้องกันก็ได้ <laughs> ต่อรองใส่กันได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมนี่ล่ะไปเด้อบาทนี้เอา <laughs> อ่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจคอมเมนต์มาพี่น้องก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ก้องสิพ่อกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามเพียงแค่นี้พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจทุกคู่ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่ในก่อนนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ